หลุมสิวมีหลายประเภท และประเภทที่รักษายากที่สุดเลยก็คือ Hello คุณกำลังอยู่กับหมอดรีมและ Doctor Dream Clinic ค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Doctor DayDreamer หลังจาก อี พี แรกนะคะ เราก็ได้เกริ่นกันไปซะยืดยาวเลยค่ะ ว่าสาเหตุของหลุมสิวนั้นเกิดมาได้อย่างไรนะคะ และเราก็รู้ค่ะว่ามันมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภทค่ะ นั่นก็คือแผลเป็นในลักษณะของการยุบตัว และแผลเป็นในลักษณะของแผลนูนค่ะ ใครคนไหนที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ อย่าลืมคลิกไปดูด้านบนกันได้จ้า
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คลิปนี้นะคะเราจะมารู้จักถึงประเภทของหลุมสิวกันบ้างค่ะ เอ้า
จะรู้ไปทำไมอ่ะไม่ได้เป็นหมอ
และถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะคะ เราจะบอกได้ไหมล่ะคะว่าไอ้หลุมสิวที่มันมีอยู่บนใบหน้าเราเนี่ยนะคะ มันเป็นประเภทอะไร แล้วมันต้องใช้วิธีไหนในการรักษา ไม่งั้นนะคะเขาบอกว่า
คุณพี่คะทำ dermapen ค่ะแล้วมันจะดีขึ้นเราก็ซื้อคุณพี่คะคุณพี่ต้องทำ subcision ค่ะเราก็ซื้อคุณพี่คะคุณพี่ต้องทำเลเซอร์ตัวนี้นะคะดีกว่าคลินิกที่อยู่ตรงข้ามอีกค่ะเราก็ซื้อโอ้ยคุณพี่ไม่ต้องไปทำเลเซอร์ทำแล้วหน้าบานใช้ครีมของน้องดีกว่าค่ะเราก็ซื้อ
ซื้อโดยไม่รู้เลยนะคะว่าหลุมสิวแบบที่เรามีเนี่ยมันเหมาะกับวิธีอะไร ดังนั้นการที่เรารู้จักประเภทของหลุมสิวนะคะ ก็จะทำให้เราได้เลือกถึงเทคนิคการรักษาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่หลุมสิวประเภทแรกกันเลยค่ะ หลุมสิวชนิดนี้นะคะ จัดอยู่ในประเภทของ atrophic scar ค่ะ หรือว่า depressed scar นะคะ เป็นลักษณะของแผลยุบตัวค่ะ มันมีชื่อเรียกว่า icepick scar หลุมสิวประเภทนี้นะคะ เป็นหลุมสิวปากแคบก้นลึกค่ะ ซึ่งปากจะแคบอยู่แค่ สองมิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ และก้นของเขานะคะจะมีความลึกอยู่ที่ค่าเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ บางครั้งเราอาจจะได้ยินคุณหมอเรียกกันว่า shallow pit and deep pit มันแปลว่าอะไรกัน ซึ่ง shallow pits นะคะก็คือหลุมสิวที่อยู่ในระดับหนังแท้ชั้นตื้นหรือว่า superficial dermis ค่ะ จะมีความลึกอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แต่ถ้าเป็น deep pits นะคะ ก็แปลว่าแผลเป็นแบบนี้มีก้นลึกถึงชั้น deep dermis หรือว่าชั้นหนังแท้ระดับลึกค่ะ โดยที่ค่าความลึกจะอยู่ที่ประมาณมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เป็นต้นไป
ฉันงงนะคะอะไรก็ไม่รู้กี่มิลลิมงมิลลิเมตรนะคะไม่เข้าใจเลยค่ะเอาง่ายๆค่ะ
เจ้าก้นแผลของลักษณะแผลเป็น icepick scar เนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนกับรูปกรวยของโคนไอศครีมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังมองภาพไม่ออกเนี่ยนะคะ ก็ให้นึกซะว่าเอาดินน้ำมันมาหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะ มาจิ้ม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 นะคะ แล้วเอาไม้จิ้มฟันออก อ๋อ นั่นแหละค่ะ icepick scar หรือว่าบางคนนะคะอาจจะบอกว่ามันลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับ enlarged pore หรือว่ารูขุมขนที่กว้างค่ะ แล้วมันเกิดมาได้ยังไงคะ หลุมสิวประเภทนี้นะคะมักจะเกิดมาจากการที่เราเป็นสิวอักเสบค่ะที่เนื้อเยื่อถูกทำลายในระดับลึกถึงชั้น deep dermis หรือว่าหนังแท้ชั้นลึกเนี่ยนะคะ อย่างเช่นพวกสิวซีสสิวหัวช้างอะไรเงี้ยเขามีหนองใหญ่ๆ มันมักจะเกิดที่บริเวณแก้มมากที่สุดเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็เกิดได้ทั่วๆใบหน้านะคะ แล้วจะรักษายังไงดี
การรักษาของ icepick scar นั้นนะคะ คุณหมอทุกท่านลงความเห็นว่ายากที่สุดเลยค่ะในบรรดาหลุมสิวทั้งหมดเลยนะคะ
การรักษาด้วยการใช้เลเซอร์หรือว่าคลื่นวิทยุแบบ resurfacing technique เนี่ยนะคะ อาจจะต้องเพิ่มหัตถการแบบการทำศัลยกรรมลงไปด้วยค่ะ อย่างเช่นการทำ punch excision ก็คือการตัดหลุมตรงนั้นนะคะ ตัดเนื้อเยื่อออกไปเลยค่ะ แล้วก็เย็บติดเข้ากันใหม่ค่ะ หรือว่า punch grafting ก็คือการตัดเนื้อเยื่อตรงนั้นออกไปนะคะ แล้วก็โยกย้ายเนื้อเยื่ออีกที่หนึ่งเอามาแปะค่ะนอกจากนี้นะคะบางคนก็ใช้วิธีดั้งเดิมนะคะ โดยการใช้กรดที่มีความเข้มข้นสูงๆ อย่าง ที ซี เอ ค่ะ ในการรักษาหลุมสิวแบบ icepick scar ด้วยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในแต่ละหัตถการค่ะ มันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะแทรกซ้อนข้อดีข้อเสียกันไปนะคะ การที่เราจะเลือกว่าหลุมสิว icepick scar ของเรานะคะ เหมาะสมกับหัตถการใดมากที่สุดค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ผู้ทำหัตถการนะคะประเภทของหลุมสิวยังไม่หมดค่ะ นี่เพิ่งผ่านในประเภทแรกเองนะคะ อย่าลืมติดตามกันได้ในครั้งหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามทุกช่องทาง Social Network ค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง Doctor DayDreamer คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บาย